ช่วงนี้นะคะไม่มีใครจะร้อนแรงไปกว่าเธอคนนี้แล้วล่ะค่ะ ดำดงหรือนุ่นดำดงนะคะ ดาวลิเกสายฮาจากคณะลิเกสอนรามน้ำเพชร ดาวรุ่งพุ่งแรงสุดๆ จนมีแม่ยกลิเกติดตามเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ ล่าสุดนะคะเซอร์ไพรส์วันเกิดดำดง เป็นพวงมาลัยเงินช่อโตทำเอาเธอน้ำตาซึมไปเลยทีเดียวอ่ะใครเป็นแฟนคลับดำดงขอมือหน่อยจ้า ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ